วันนี้ซอฟดวงดีจังเลยอะยังไม่เจอซ้ำนะคะ อย่าเพิ่งพูด เดี๋ยวเปิดกดเปิดมาเจอซ้ำเลยนะคะ
จูจ้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ซอฟปอม Channel เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะซอฟก็จะมากับการรีวิว ให้เดาค่ะ ให้เดาค่ะ รีวิวอะไร รีวิว รีวิวชนะนี่เลยค่ะ มากับการรีวิวโปเกบอลฮูเล่ฮูเล่ฮูเล่นะคะ ก็เนี่ยอย่างที่เห็นกันค่ะ วันนี้ซอฟมา ห้า ลูกกับอีกหนึ่งลูกพิเศษโดยเฉพาะค่ะชดึบนี่ถามว่ามันพิเศษโดยเฉพาะยังไงนะคะ ให้ทุกคนลองดูค่ะ ดูขนาดของมัน มันเป็นขนาดที่แบบเป็นโปเกบอลแบบสมจริงอะค่ะ ดูสิแบบขนาดฝ่ามือเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวเนื้อตัวโปเกบอลเองเนี่ย texture อะมันเป็นแบบสเตนเลสพ่นสีเคลือบเป็นเหล็กเลยค่ะทุกคนดู No รู้สึกเหมือนมีปิกาจูอยู่ข้างใน ใครที่ชอบโปเกมอนซอว่าไอเนี่ยน่าตื่นเต้นมาก ซึ่งซอก็ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรอะนะคะ ก็จะมาแกะดูไปพร้อมๆกันกับทุกคนในคลิปนี้เลย มาค่ะ เริ่มกันที่ลูกที่หนึ่งโปเกบอลก็คือลูกบอลแบบ basic นะคะ เหมือนเสื้อที่ซอฟใส่อะไรแบบนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ด้านในจะมีอะไรนะคะ นี่สำหรับใครที่อาจจะสงสัยว่า แล้วซอฟซื้อมาจากไหนเหรอคะ ก็บอกตรงนี้เลยว่าซื้อมาจากตอนไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ อิชเชเดนี่เรามาดูกันดีกว่าว่า ด้านในโปเกบอลจะมีอะไร เชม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  เชด ว้าวดู เฮ้ย มีโปเกมอนอยู่ข้างในค่ะทุกคนดู เฮ้ย ตัวอะไรอะที่ถามเนี่ยคือไม่รู้จริงๆนะเนี่ยว่าตัวอะไร ช่วยด้วย คือโปเกมอนเดี๋ยวนี้คือตอนซอฟดูเนี่ย อาณาจักรเขาก็จะมีโปเกมอนประมาณนึงอะแต่ปัจจุบันยุคนี้ได้ข่าวว่าสปีชีส์มันไปไกลมากนะคะ นี่ เฮ้ย สวยมาก ได้เป็นแบบโมเดล figure ตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งงานละเอียดมาก เฮ้ย น่ารักมากเลย เอาจริงๆ คือซอฟไม่ทราบว่าโปเกมอนตัวนี้เนี่ยมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆ คนไหนทราบว่าตัวนี้มีชื่อว่าอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกซอฟกันนิดนึงนะคะ อ่ะ นี่ค่ะเราได้โปเกมอนมาหนึ่งตัว และที่สำคัญก็คือมีลูกอมด้วย อุ้ยลูกอมห่อน่ารักมากอะเป็นปิกาจูเต้นรำกันน่ะ แก ฉันกินไม่ลง แต่ฉันซื้อมาแล้วฉันก็จะกิน <laughs> เรามาลองกันดีกว่านะคะ ชื่อ กลิ่นหอมอยู่หูยลูกอมยังหน้าตาเป็นโปเกบอลอะค่ะทุกคนคะ ดูสิ มีการแบ่งสีเหมือนโปเกบอลเป๊ะ เอาละค่ะ เรามาลองกินแล้วนะคะหนึ่งสองสาม อืม หวานจิ๊บ ไม่มีความเปรี้ยวนะคะอืมอร่อย อร่อย อร่อย เฮ้ย สุดยอด สวย ใบที่สองนี่เลยค่ะ เราจะมาดูกันที่ใบลูกนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเล่น pokemon go เนี่ย น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับลูกหน้าตาแบบนี้ เพราะมันคือ Great Ball ค่ะ ต่างจากโปเกบอลเมื่อกี้นี้เพราะว่ามันสามารถใช้จับโปเกมอนได้ง่ายขึ้นกว่าตัวเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือมีความสามารถสูงกว่าเท่านั้นแหละนะคะ ซึ่งมาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าใน Great Ball เนี่ย เราจะเจอตัวอะไรค่ะอะจืบนี่มาแล้วค่ะ Great Ball นะคะ พร้อมแล้วนะหนึ่งสองสาม เจอเด นว้าวได้โปเกมอนมาอีกตัวหนึ่งสำหรับ Great Ball ซอฟได้เป็นตัวโอนิโกรินะคะในร่างเมกานี่ว้า น่ารักมากเลยค่ะนี่ให้วางยืนข้างๆกันนะคะคือตูดเนี่ยสวยมากดูสิให้ดูงานความเนียบนะคะและนี่ก็คือหน้าตาของมันว้าวเฮ้ยดีอะเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบเปิดมาแล้วได้ลุ้นโปเกมอนข้างในอะทุกคนโอ้ยฟิน <laughs> ส่วนด้านในก็มีลูกอมหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย ใบต่อมาค่ะนี่เรามาดูกันลูกที่สามนะคะลูกนี้เนี่ยสีดำๆแบบนี้มีชื่อเรียกว่า Ultra Ball นะคะหรือว่า Ultra Ball <laughs> อันเดียวกันนะคะซึ่งพอหน้าตาโปเกบอลยิ่งแปลกมากขึ้นก็คือความสามารถในการจับโปเกมอนก็มีสูงมากขึ้นนะคะก็คือใบนี้มีสูงมากกว่า Great Ball อีกนะคะนี่เรามาดูกันค่ะเอาจริงๆเนี่ยเคยเห็นใน pokemon go เหมือนกันใช่ไหมใช่ <laughs> มาค่ะอือจิบชิดีได้มาแล้วค่ะเอาแล้วนะคะ Ultra Ball มีอะไรอยู่ในนั้นหนึ่งสองสามอาจารย์นี่เฮ้ยได้มาไม่ซ้ำกันเลยอะอะจิ๊บนี่ได้มาแล้วค่ะตัวที่สามนะคะเราได้เป็นจูเพ็ตต้าในร่างเมกานะคะว้าวน่ารักมากเลยดูขนาดเนี่ยกำลังแบบเป็นตัวสะสมเล็กๆพกพาไปไหนมาไหนก็ได้ด้วยนะว้าวดีค่ะสามตัวตามมากันติดๆนะคะยังไม่ซ้ำกันเลยค่ะนี่ตัวที่สามนะคะจูเพ็ตต้าในร่างเมกา <laughs> เฮ้ยนี่ยังไม่เจอซ้ำเลยนะวันนี้ซอฟดวงดีจังเลยอะยังไม่เจอซ้ำนะคะอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยวเปิดกดเปิดมาเจอซ้ำเลยนะคะก็สำหรับใบที่สี่นะคะใบนี้หน้าตาเหมือนโปเกบอลแต่ไม่เหมือนนะคะซึ่งใบนี้เนี่ยมีชื่อว่า Repeat Ball ค่ะไว้ใช้สำหรับการจับโปเกมอนซ้ำในตัวที่เราเคยจับไปแล้วอะไรเงี้ยใครอยากเสริมข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะนี่เรามาดูกันค่ะ Repeat Ball เออจ้าเออจ้าเจนมาแล้วเอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าจะได้ตัวอะไรจาก Repeat Ball ค่ะเอาละนะคะปรากฏ Repeat Ball ได้ตัวซ้ำเลยค่ะ <laughs> Repeat หนึ่งสองสามอาจารย์เจเด ซ้ำไม่ซ้ำค่ะ no no ตัวนี้ซอฟได้เป็นเฮ้ยจริงปะเนี่ยนี่ค่ะทุกคนซอฟได้เป็นตัวซาลาแมนในร่างเมกาค่ะตัวนี้เก่งมากและหายากนะคะคือแบบเทียบเคียงกับตัวเทพเทพเทพเจ้าเทพได้เลยอะเว้ยให้หงายท้องดูนิดนึงอันน่า ฮัจโน ใบต่อมาค่ะนี่เรามาดูกันที่ใบสีม่วงๆใบนี้นะคะมีตัว M อยู่ตรงนี้เนี่ยสำหรับบอลลูกนี้มีชื่อเรียกว่า Master Ball นี่ความสามารถของ Master Ball ก็คือสามารถจับโปเกมอนอะโปเกมอน <laughs> สามารถจับโปเกมอนนะคะได้ภายในลูกเดียวค่ะนี่เคยเล่น pokemon go ไหมคะที่แบบใช้บอลอย่างเงี้ยโยนแล้วโยนอีกแล้วโปเกมอนเล่นตัวจับไม่ได้สักทีเจอบอลนี้เข้าไปค่ะ ใบเดียวอยู่เลยอะไรอย่างนั้น <laughs> นะคะมาซึ่งเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าใน Master Ball เนี่ยเราจะได้ตัวอะไรนะคะตัวเดียวที่ซอฟยังอยากได้และหวังใจว่าจะได้คือปิกาจูค่ะแต่ก็ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเนี่ยแค่ไม่ซ้ำซอฟก็ happy แล้วค่ะมาอึ๊ดเย้มาแล้วเอาละค่ะชื่อเดิมจึมจึมจึม <gasps> ตัวอะไร เฮ้ยไม่ซ้ำด้วยอ่ะนี่คือตัวอะไร ว้าวนี่มาแล้วค่ะเฮ้ยสวยมากตัวนี้เนี่ยซอฟไม่มั่นใจเรื่องชื่อนะแต่ซอฟคุ้นหน้ามากนะคะคือที่รู้เนี่ยมันคือมันเป็นร่าง Mega แต่ซอฟไม่มั่นใจในเรื่องชื่อก็ถ้าใครรู้ว่าตัวนี้เนี่ยชื่ออะไรนะคะยังไงช่วยกันคอมเมนต์บอกซอฟหน่อยนะคะนี่ว้าว สวยมากอ่ะหูยนี่แกะกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโปเกบอลทั้งห้าลูกเราได้โปเกมอนมาทั้งห้าตัวเนี่ยไม่ซ้ำแบบเลยทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ใบนี้กันนิดนึงค่ะนี่พระเอกของเราใบใหญ่ยักษ์ใบนี้นะคะไซส์เท่าของจริงได้เลยเนาะซึ่งอย่างที่บอกไปค่ะว่ามันเป็นเหล็กนะคะ <laughs> คือราคามันเนี่ยซื้อไอ้นี่ใบหนึ่งอะซื้ออย่างนี้ได้หลายใบนะคะพร้อมแล้วลุย <laughs> หาทางแกะก่อนนะคะเชเดเดมเช ว้าวแกะออกมาแล้วสวยมากเลยดูสิให้ดูหน้าตารอบๆนะคะและนี่ก็คือโปเกบอลค่ะว้าวหนึ่งสองสามชึบ เชนหูยดูข้างในเป็นเหล็กจริงๆด้วยและนี่คืออะไรอะข้างในอะหูยน่ารักมากเลยดูนี่ค่ะให้ดูค่ะเป็นลูกอมปิกาจูอยู่ด้านในอะพร้อมนะนะหนึ่งสองสามมัมเข้าปากอ่าอ่า ขอลืมดำกับเนื้อปิกาจูแป๊บนึง <laughs> กลิ่นอารมณ์แบบ fruity นะซอฟว่าสรุปสุดท้ายก็คืออร่อยแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมมันน่ารักจนกินไม่ลงเลยอะดูคืออยากจะบอกว่าต่อให้ไม่มีลูกอมนะคะเจ้านี่เนี่ยเราสามารถเอาไปใส่ของจุกจิกอะไรก็ได้อะแล้วปิดใส่อะไรอย่างเงี้ยวาง decorate อะสวยมากเย้เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะกับเจ้าโปเกบอลเซอร์ไพรส์แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะคะสำหรับใครที่อยากได้โปเกบอลลูกนี้เหมือนกันคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ <laughs> เพราะซอฟมีกิจกรรมมาแจกโปเกบอลแบบนี้จากประเทศญี่ปุ่นไปฟรีๆทั้งหมดเก้าลูกเก้ารางวัลนะคะสามารถติดตามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมได้ที่ facebook dot com slash softpomztv จัดไปอย่าให้เสียค่ะยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกด้วยกันเยอะๆนะคะเอาละค่ะถ้าเพื่อนๆถูกใจการรีวิวของซอฟในครั้งนี้นะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ซอฟด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆถูกใจชอบใจโปเกมอนโปเกบอลตัวไหนนะคะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยสำหรับคลิปหน้าซอฟจะเอาอะไรมารีวิวอีกอย่าลืมติดตามชมแล้วเจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้ซอฟและโปเกบอลโปเกมอนขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมนะมีแจกมีแจกที่เพจ Facebook นะ <laughs>
อ่ะอ่ะอ่ะอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube ช่องนี้ และกดที่รูปกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ ไม่มีพลาดคลิปใหม่ๆของซอฟแน่นอน <laughs>